มาถึงช่วงงามศิลป์ชีวิตงามนะครับวันนี้จะพาไปชมความสวยงามของชุดประจำชาติในอาเซียนครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญออกแบบตัดเย็บมาในตุ๊กตาบาร์บี้นะครับติดตามจากรายงานครับ
ชุดประจำชาติแต่ละประเทศ สะท้อนเอกลักษณ์เฉพาะตัว ลายผ้าและเครื่องประดับช่วยเสริมให้ชุดสวยสง่างามไม่แพ้กัน การออกแบบตัดเย็บต้องอาศัยความประณีตและความคิดสร้างสรรค์ สายใจเจริญรื่น อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประดิษฐ์งานศิลปะหลากหลายรูปแบบมากว่า 20 ปี มุ่งหวังให้เยาวชนรุ่นใหม่ ศึกษาเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 ผ่านฝีมือออกแบบตัดเย็บชุดประจำชาติอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ สวมใส่ให้ตุ๊กตาบาร์บี้ ใช้ศิลปะผนวกป้อนความรู้ทางอ้อม ดึงความสนใจเด็กๆ ให้เรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลายของประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านเครื่องแต่งกาย
ของไทยเนี่ยจะต้องเป็นชุดไทยแล้วก็ผ้าที่จะใช้ต้องเป็นผ้าไหมขอเรียกเป็นผ้าไหมเลยเพื่อเป็นการ อะไรสื่อให้เห็นถึง วัฒนธรรมการทอผ้าที่ผ้าไหมของไทยเป็นผ้าที่ อะไรมีจุดเด่นมากที่สุด เป็นชุดไทยมีเครื่องประดับที่เป็นทองค่อนข้างเยอะแล้วต้องเป็นยังไงอะออกมาแล้วดูสุภาพดูหรูดูหรูหราแล้วก็ผู้ชายก็ต้องเป็นผ้าม่วง ใส่เสื้อราชปะแตน ยากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นกัมพูชาคิดว่าเป็นกัมพูชาเพราะว่าเครื่องแต่งกายของเขาเนี่ยรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เครื่องประดับก็ค่อนข้างเยอะต้องมานั่งปัก อะไรปักลูกปัดปักดิน ให้มีความสวยงามให้มีความประณีตมากสีสันของเขาต้องสวยต้องสดสีต้องสดใสแล้วก็ผู้ชาย กับผู้หญิงในเครื่องประดับเยอะมีผ้าพาดบ่ามีผ้าสบายมีเข็มขัดรัดซึ่งจะเยอะกว่าของคนไทย ผ้ากัมพูชาจะเป็นผ้ามันๆสีสดใส ของมาเลเซียก็จะเป็นผ้าที่เป็นลายปาเต๊ะ ส่วนของบรูไนนี่จะมีผ้าโพกศีรษะลายผ้าของอินโดนีเซียมาเลเซียจะค่อนข้างคล้ายๆกัน
งานฝีมือชุดประจำชาติ 10 ประเทศในประชาคมอาเซียน ทั้งไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ กัมพูชา บรูไน พม่า ลาว เวียดนาม และอินโดนีเซีย เป็นสื่อการสอนผ่านเรื่องราวเล็กๆ ที่ช่วยต่อยอดการเรียนรู้ ให้สนใจเรื่องราวรอบตัวของประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น